สวัสดีครับนี่ลุงดำครับพามาดูไร่ริมทางครับตอนนี้ นะครับตอนนี้เขาก็จัดสวยๆนะครับนี่ นะครับลงทุนทีเดียวโดยที่ว่างๆได้ทั้งปลูกดอกไม้ขาย ได้ทั้ง การเข้าดูด้วยนะครับแล้วก็ขาย สิ่งสำคัญก็คือว่า เขาเรียกว่าการทำได้สองอย่างครับหนึ่งก็ปลูกสตรอเบอรี่นี่สตรอเบอรี่ เชอร์รี่โอ้สตรอเบอรี่ อ๋อสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เขาเก็บไปขายอยู่หน้า ลานเขาตรงสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่โอ้สตรอเบอรี่นี่ร้านแล้วเนี่ย เก็บจากร้านนี่แหละครับแล้วเขาก็ปลูกดอกไม้สวยเพื่อ ทำเป็นเขาเรียกว่า ทำเป็นคน ให้คนเข้าดูแล้วก็ ปลูกงอนไก่ดอกใหญ่ด้วยครับเนี่ย
ไม่ได้ให้เด็ด
ปลูกงอนไก่ดอกใหญ่
บอกว่าอะไร
ปลูกงอนไก่ดอก
จ่ายหน้าร้านนะครับชมถ่ายรูปแค่นั้นไม่ได้ให้เด็ดกิน
ก็จ่ายแล้วไง
แต่ลูกไม่ใหญ่ เออไม่ใช่เขาไม่ได้เด็ด
นะครับนี่คือ การนี้ออกลูก นี่เขาถ่ายรูปเขาไปถ่ายรูปกันแล้ว นี่ลุงดำก็พามาดู เขาเรียกมุมถ่ายรูปนะครับเนี่ย นะครับสวยทั้งนั้นเลยครับเนี่ย การแล้วว่าการที่เราทำแบบไอ้ถุงนี่ก็ถุง ง่ายๆทำเองก็ได้เขาใช้ลวดสองอันเนี่ย ลวดอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ลวดอยู่ฝั่งนี้ นะครับลวด
ถ่ายรูปแม่ ถ่าย
สองอันสามอัน นะครับลวดอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็เป็นการเนี่ย ก็คือไร่สตรอเบอรี่ของเขานี่ครับนี่ แต่ยังมีลูกอยู่นะครับลูกของสตรอเบอรี่ นะครับ นะครับลูกสตรอเบอรี่นี่ นะครับลูกมัน นี่ก็เก่งเป็นก้านนะ เขาจะให้ระบบ น้ำหยดไม่ใช่น้ำหยดนะน้ำสเปรย์ไงไม่รู้นะครับ เขาจะใช้น้ำสเปรย์สปริงเกอร์อย่างเงี้ย ใช้สปริงเกอร์รถครับตอนนี้ก็อยู่ที่ โคราชนะครับโคราชดอกไม้สวยจริงๆนะครับนี่ ดอกไม้สวยมากๆเลย นี่งอนไก่ก็สวยครับ สวยจริงๆสวยมากๆเลยงอนไก่นะครับ โอ้โหดอกแม่ เข้าช้างอันนี้อีกนี่อีกสายพันธุ์หนึ่งงอนไก่สายพันธุ์หนึ่งนะ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งต้นนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ไม่ใช่พันธุ์เดียวกันครับคนละสายพันธุ์ นะครับ นี่ นะครับ งอนไก่นี่โอ้ยใหญ่จนหักเลยนะครับนี่เอ็นกิ่งเอ็นเลยนะครับ เอ็นมากๆเลยนะครับเอ็นกิ่งเอ็นมากๆเลย นะครับแต่ละร่องละร่องกิ่งเอ็นมากๆเอ็นจนจะล้มนะครับเอ็นจนจะล้มแล้วครับ เอ็นจนจะล้มนะครับเอ็นจนจะล้ม
นั่งเร็วเดี๋ยวป้าอัดได้แล้ว
นะครับเอ็นจนจะล้มมากๆเลย เอ็นจนจะล้มแล้วครับกิ่งโอ้โหนี่ งอนไก่นะครับนี่พญางอนไก่เลย งอนไก่เป็นพวกงอนไก่อย่างนี้นะครับนี่งอนไก่ เดี๋ยวหักเลย งอนไก่เยอะนะครับตอนนี้ สวยจะเป็นนี่ก็ดอกนี่ก็เรียกดอกอะไรนะในดอกอะไร อันนี้ดอกอะไรดอกเนี้ย ดอกอะไรนี่ลุงดำ ก็ไม่รู้เรียกกระดอกนี่ดอกนี้ นะครับตรงนี้เป็นแปลงดอกไม้ ที่เขาปลูกให้ชมเขาเรียกว่าไอเดีย โอ้โหหลงรักนะครับนี่สวยมากๆหลงรัก ไม่รู้เขาบอกโอ้ ไล่ริมทางหลงรักไล่ริมทาง นะครับตอนนี้ก็มีคนแหวกเข้าไป ถ่ายรูปตรงนี้สวยมากๆครับ สวยเยอะเลยครับ สวยเยอะสวยเยอะแยะเลยครับ ดอกมากโอ้โหดอกใหญ่มากๆเลยครับ ดอกใหญ่เยอะดอกใหญ่เยอะๆเลยครับ
จะได้ดีจะเห็น
ดอกใหญ่มากเลยครับ ดอกใหญ่โอ้โหลุงดำชอบแต่ดอกไม้ ดอกใหญ่ๆเยอะเลยครับ ดอกใหญ่ๆเยอะเลย ดอกใหญ่ๆเยอะโอ้โหหลุมกลางทางก็มีครับ ดอกใหญ่ๆดอกงอนไก่เนี่ยโอ้โหพุ่มใหญ่ๆทั้งนั้นครับ พุ่มเยอะพุ่มใหญ่พุ่มเยอะเลยครับ ดอกแม่จากคุณเอ้ยดอกเยอะ งอนไก่พันดอกใหญ่ ไอ้การที่จะดอกใหญ่อย่างนี้สิ่งสำคัญก็คือ เขาจะให้ปุ๋ยด้วยครับให้ปุ๋ยให้น้ำของมัน ให้ปุ๋ยให้น้ำของเขานะให้ปุ๋ยบ้างให้น้ำบ้าง นะครับนี่ สิ่งสำคัญคือการให้ปุ๋ยให้น้ำถ้าให้ปุ๋ยดีน้ำดี ตามสูตรนะครับอันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ลุงดำก็ไม่รู้แต่ดอกสวยมากเลย ฝั่งนี้ดอกสวยมาก จัดนะครับนี่ก็ หาอะไรที่มาเรามาจัดดู จัดแบบสวยงามนะครับจัด แบบสวยงามจัดที่แบบว่าที่เขาเรียกว่าการที่เขาปลูกสตรอเบอรี่เอาไว้ขายแล้วนะตรงนี้แล้วเขาก็จัดดอกไม้นี่ เพื่อให้คนเขาชอบดอกไม้ มาซื้อสตรอเบอรี่แล้วก็มาถ่ายรูปกับแปลงดอกไม้ด้วย นะครับนี่ดินก็ เป็นดินธรรมดาทั่วๆไปที่เราเห็นนะครับนี่ แต่เขาใช้ น่าจะเป็นพวกที่ชำนาญเกี่ยวกับการปลูกดินปลูกอะไรนะครับเนี่ย พวกที่ชำนาญในการปลูกดอกต่างๆของเรา และแต่ปลูกคือลักษณะ ต้องพึ่งพาการเกษตรนะครับ ก็ดอกไม้การเกษตรเยอะเลย นะครับพึ่งพาการเกษตร นะครับตอนนี้พึ่งพาการเกษตรเยอะแยะ นี่ครับต้องดอกไม้แต่ละอย่าง เราให้ดู พึ่งพาแต่ละอย่างสวยจริงๆ ออกสวยงามมากเลยครับ สวยงามมากๆ ดอกสวยงามเด็กๆก็ชอบถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปตอนนี้ก็เข้ามาแล้วก็เดินออกไปยาก นะครับเดินออกไปยากถ่ายแล้วก็เดินออกไปยาก เพราะ ขี้เลนมันก็เหนียวๆก็ต้องระวังหน่อยครับ ต้องระวังหน่อย ขี้เลนมันเยอะมันเหนียวนะครับ มันเหนียวมันเหนียว มันเหนียวมันเหนียวมันเหนียวนะครับ ดอกมันเยอะขี้เลนมันเยอะมันเหนียว มันเหนียวมันเหนียว ตอนนี้ลุงดำก็มองหาที่แบบว่า ดอกไหนเยอะๆดอกไหนเหนียวเหนียว เหนียวเยอะๆเหนียวดูสวยงาม แต่ทีนี้สิ่งสำคัญของเขานี่นะ คือเขาขายสตรอเบอรี่นะครับ อะไรนะ ไป
แล้วไหมเราลงนี่
ไหน
ฉี่
ที่
มาแล้ว
นู่นไปไกลๆทางนู้นก็ได้อย่าเพิ่งถ่ายรูปมาดูด้านหลังมาด้านหลังนี่
นี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดอกไม้ ดอกไม้เนี่ยโอ้ยดอกงอนไก่ตั้งแต่นี้จนนี้ นะครับตอนนี้งอนไก่ ก็มีหลายสายพันธุ์นะ ที่เราเห็นนี่ก็3สายพันธุ์ พันธุ์สายที่พันธุ์เล็กๆอันหนึ่ง อันนี้พันธุ์ที่2อันนี้พันธุ์ที่3สายพันธุ์แต่ละอย่าง นะครับนี่ สวยนะครับสวยมากๆเลย สวยนี่ก็ดอกอะไรลุงดำก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาปลูกนี่ก็ ไม่ถึงงานแล้วครับปลูกหน่อยเดียว นะครับไม่ถึงงาน นะครับแต่ทีนี้ มันสวยคือสวยผิดหูผิดตานะครับ สวยจริงๆนะครับ การสวยคือมันสำคัญก็คือการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยว่าปุ๋ยเนี่ยดอกขนาดนี้ นี่ ดูฝ่ามือนะนี่ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกเห็นไหม นี่เห็นไหม ฝ่ามือใหญ่แล้วนะ อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ไม่หนัก2 กิโลหรอกนี่ ดอกนึงก็2 กิโล3 กิโลนะครับนี่ ดอกใหญ่มาก นะครับนี่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่จริงๆ เดี๋ยวลุงดำจะพาไปดูดอกอีกอย่างฝั่ง อีกทีนะครับ ดูดอกนี้ที ดอกสวย ฝั่งนู้น ดอกสวยฝั่งนู้นนี่ นะครับ นี่ดอกสวยนะครับนี่ก็เรียกพันธุ์จากแปลงนี้มาแล้วก็มาพันธุ์นี่ นี่ดอกสีขาวนะครับนี่ดอกสีขาว ดอกสีขาวยาวสวยจริงๆนะ ไม่ต้องไปเชียงใหม่มาโคราชก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่ เป็นดอกขาวดอกสีชมพูอันนี้ขาวนะครับ ขาวสีชมพูแจมนี่ก็ดอกชมพูเข้ม นะครับดอกชมพูเข้ม อันนี้ก็ดอกชมพู นี่ดอกชมพูเข้ม ดอกชมพูเข้มแล้วก็ดอกชมพูอ่อนแล้วดอกชมพูขาว นี่ครับ แล้วก็ที่ถ่ายรูปเยอะแยะนะครับ แค่นี้นะครับแปลงดอกไม้เศรษฐกิจที่เรามองดูแล้วว่า เอาแบบทุกอย่างที่มันเขาเรียกว่า ทั้งเศรษฐกิจด้วยทั้งความสวยแล้วก็พักผ่อนด้วยนะครับเขาเรียกว่าได้ทั้งใช้จ่าย ได้ทั้งเศรษฐกิจคือเราขายนี้ได้แล้วนะ แล้วก็ได้เงินจากการปลูกดอกไม้ให้เขาไม่เที่ยวชมที่ ไร่เราแล้วก็ได้ ผลผลิตขายนะครับ การที่ไปวิ่งหาตลาด คนมาซื้อถึงที่ นะครับมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับนี่ เขาเรียกว่ากุศโนบาย นะครับนี่พูดติดปากติดปากแต่วินจากเขานี่ก็สวยนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ จากลุงดำครับสวัสดีครับ